สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพิมพ์งบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะการเงิน และงบกระแสเงินสดนะคะ ขั้นตอนแรกเรามากันตรงที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ เรากดเข้าตรงนี้เลยนะคะ เราจะมาเลือกพิมพ์งบกำไรขาดทุนก่อนนะคะ กดเลือกงบกำไรขาดทุนค่ะ ดูงบประจำตรงนี้เราจะดูเป็นเดือนนะคะ แล้วก็เลือกเดือนที่เราจะเรียกดูงบได้เลยค่ะ ประเภทไฟล์เอกสารตรงนี้เราเลือกเป็น พี ดี เอฟ นะคะ เสร็จแล้วเราก็มากดตรงลูกศรวงกลมตรงนี้ค่ะ กด yes ได้เลยนะคะ กดตกลงได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตางบกำไรขาดทุนนะคะ ที่เราพิมพ์ออกมาเมื่อกี้นะคะ เราก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ เซฟไฟล์เก็บไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าพิมพ์เอกสารออกมาก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับไปหน้าแรกของเราใหม่นะคะ คราวนี้เราจะมาเลือกงบแสดงฐานะการเงินค่ะ เลือกปีนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เลือกดูงบ แล้วก็เลือกเป็นเดือนเหมือนเดิมนะคะ เราก็เลือกเดือนมกราเหมือนเดิมค่ะ ประเภทไฟล์เราก็เลือกดูเป็น พี ดี เอฟ เหมือนเดิมนะคะ รูปแบบรายงานจะมีให้เลือกสอง สองช้อยนะคะ แต่เราจะเลือกช้อยแรก เรามา เราก็มากดเรียกดูเหมือน เหมือนตอนแรกเลยค่ะ เหมือนเรียกดูงบกำไรขาดทุน กดตกลงได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ได้จะได้งบแสดงฐานะการเงินของเราแล้วนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เก็บไว้หรือว่าพิมพ์เอกสารออกมาก็ได้เหมือนกันค่ะ กลับไปหน้าแรกของเราใหม่นะคะ คราวนี้เราจะมาเรียกดูงบกระแสเงินสดกันนะคะ เลือกตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ เราก็เลือกดูตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือน เดือนมกรานะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราค่ะ ประเภทไฟล์เราก็เรียกดูเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็มากดเรียกเอกสารเหมือนเดิมเลยค่ะ กดตกลงค่ะ เราก็จะได้หน้าต่างงบกระแสเงินสดของเรานะคะ เป็นไฟล์ประมาณนี้ เราก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์เป็น พี ดี เอฟ เก็บไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าพิมพ์เอกสารออกมาก็ได้ค่ะ คลิปนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะกับการ พิมพ์งบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะการเงิน แล้วก็งบกระแสเงินสดแบบทางอ้อม ค่ะ